สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้เรามาร้องเพลงลอยกระทงเวอร์ชันภาษาอังกฤษ หรือ English Version กันดีกว่าค่ะ เนื้อเพลงหรือ lyrics lyrics อย่าลืมเติม s นะคะ มาเริ่มกันเลย ครูจะร้องให้ฟังก่อนหนึ่งรอบนะคะ November full moon shine ลอยกระทง ลอยกระทง and the water's high in local river and the คลอง ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยกระทง is here and everybody's full of cheer. We together at the คลอง each one with his krathong. As we push away we play, we can see a better day. พร้อมแล้วมาเริ่มกันเลยค่ะ บรรทัดแรกนะคะ November full moon shine November คือเดือนพฤศจิกายน Full moon แปลว่าพระจันทร์เต็มดวงค่ะ Shine แปลว่าส่องสว่าง รวมกันแปลว่า พระจันทร์ส่องสว่าง พระจันทร์เต็มดวงส่องสว่าง ในเดือนพฤศจิกายนค่ะ ร้องพร้อมกันนะคะ November full moon shine พระจันทร์เต็มดวงส่องสว่างในเดือนพฤศจิกายน ลอยกระทง ลอยกระทง and the water's high and แปลว่าและ the water water แปลว่าน้ำ อย่าลืมใส่ apostrophe s waters high แปลว่าขึ้นสูง และน้ำขึ้นสูงนะคะ วันพระจันทร์เต็มดวงและน้ำขึ้นสูงก็คือ วันลอยกระทงนั่นเอง And the water's high อีกครั้งค่ะ And the water's high in local river and the คลอง Local แปลว่าท้องถิ่น หรือแปลว่าบ้านเราค่ะ River แปลว่าแม่น้ำ รวมกัน in local river ในแม่น้ำบ้านเรา and the คลอง และก็คลองต่างๆ คำนี้คือคำทับศัพท์นะคะ คลอง ในแม่น้ำบ้านเราและคลองต่างๆ ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยกระทง is here here แปลว่าที่นี่ แปลว่า เรามาลอยกระทงกันที่นี่ And everybody's full of cheer. Cheer แปลว่าสดใสค่ะ จำง่ายๆนะคะ เราคอยเชียร์ให้เธอสดใส เชียร์สดใส Full แปลว่าเต็มไปด้วยค่ะ รวมกัน full of cheer เลยแปลว่าเต็มไปด้วยความสดใสค่ะ Everybody แปลว่าทุกคนค่ะ และทุกคนก็เต็มไปด้วยความสดใส And everybody's full of cheer. We together at the คลอง คำว่าคลอง คำทับศัพท์เหมือนเดิมจากข้างบนนะคะ คลอง Together แปลว่าด้วยกัน We together at the คลอง เรามารวมกันที่คลอง Each one with his กระทง Each แปลว่าแต่ละค่ะ อ่านว่าออ่างสระอีชอช้าง Each เสียงชอช้างด้วยนะคะ Each each แปลว่าแต่ละ Each one แต่ละคน with his กระทง ก็มีกระทงเป็นของตัวเองค่ะ อีกครั้งค่ะ Each one with his กระทง ต่อไปค่ะ As we push away we pray. Pray อันนี้แปลว่าอธิษฐานนะคะ จะไม่เหมือนกับ play ที่แปลว่าเล่นนะคะ ถ้า play เล่นจะเป็นตัว L ค่ะ แต่ pray อธิษฐานจะเป็นตัว R ค่ะ Pray pray นะคะ Push away push แปลว่าผลักค่ะ เพื่อนๆจะเห็นคำว่า push แปลว่าผลัก และ pull แปลว่าดึงตามประตูต่างๆ push away แปลว่าผลักออกไป หรือแปลว่าปล่อยกระทงออกไป As we push away we pray ในขณะที่เราเนี่ยผลักกระทงออกไปหรือปล่อยกระทงออกไปเราก็ pray แปลว่าอธิษฐานค่ะ ในขณะที่เราผลักกระทง ปล่อยกระทงออกไปเราก็อธิษฐาน We can see a better day. ให้พวกเราเนี่ยมีวันที่สดใสยิ่งขึ้นไป ให้พวกเราเนี่ยมีวันที่สดใสยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ Better แปลว่าดีขึ้นนะคะ day แปลว่าวัน วันที่ดีขึ้น วันที่ดีกว่าเดิมค่ะ ลองแปลใหม่นะคะ November full moon shine พระจันทร์เต็มดวงส่องสว่างในเดือนพฤศจิกายน ลอยกระทง ลอยกระทง and the water's high และน้ำก็ขึ้นสูง In local river and the คลอง ในแม่น้ำของเรานะคะ local ท้องถิ่น ในแม่น้ำบ้านเรา และตามคลองต่างๆ ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยกระทง is here เรามาลอยกระทงกันที่นี่ And everybody's full of cheer และทุกคนก็เต็มไปด้วยความสดใส We together at the คลอง เรามารวมตัวกันที่คลอง Each one with his กระทง แต่ละคนก็มีกระทงอยู่ในมือ As we push away we pray ในขณะที่เราน่ะ ปล่อยกระทงลงน้ำเราก็อธิษฐาน We can see a better day ให้เรามีวันที่ดียิ่งขึ้น สนุกไหมคะเพื่อนๆ เรามาลองร้องตามพร้อมกันนะคะ November full moon shine ลอยกระทง ลอยกระทง and the water's high in local river and the คลอง ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยกระทง is here and everybody's full of cheer. We together at the คลอง each one with his กระทง As we push away we pray we can see a better day. แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ครูเอ๋ด้วยนะคะ ขอบคุณมาก ๆ ค่ะ บ๊ายบาย